มันบกกลับได้นี่นะมันจะบืนไปข้างหน้านะ เนี่ยออกยังไงเนี่ยลูก น่าเก่งว่าแล้วคือว่ามันเก่งมันเก่งนาน มันเป็นแบบนี้นี่เอง ลากเข้ามาลากเข้ามาเมื่อกี้จะเลื้อนนี่ลากเข้ามาเตาเข้ามาเข้ามา เตาเข้ามา มาเร็วเข้ามาเร็วเอาเหนียว
เริ่มหมดแล้ว
มึงเบิ่งพี่มึงดูนี่พี่น้องนี่ตั้งจับเข้ามา ตั้งข้าวเหนียวเข้ามาเร็วอุ้มไหวบ่อุ้มไหวบ่ อุ้มไหวบ่เอามาอุ้มล็อกคอไว้ล็อกคอมันสิเล่นหนีมันสิเล่นหนี ล็อกคอไว้เร็วลากกลับมาลากกลับมา
แม่ไปเอาเชือกดิ
อุ้มคอมันกลับมา
อยู่ในอยู่ในซอกเขา อยู่ในซอกเขานี่
เห็นบ่นั่นมันออกไปอยู่ในซอกเขาแล้วนะนะ มันออกมาเลยตั้งมุนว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 นตั้งหลามุนเข้าไปในซอกเขานั่นออกมาแล้วตั้งตั้งฟังนี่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 
มานี่มานี่
ฟังนี่ฟังนี่
เอามานี่ลูก
เบิ่งสภาพ
ไม่ให้จับแม่มันไม่ให้จับไปเลย
ยายไปได้
ไม่ให้จับบ่อยู่ไม่ให้จับบ่อยู่เร็ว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 
นี่
ไปเร็วมันสิมาเห็นเร็ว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 
ปีนออกไปเห็นยัง ปีนออกไปมึงก็ถือจับมาได้คือเก่า มึงเบิ่งดูพี่น้องมึงน่ะ ปีนออกเรื่องปีนหัวน่ะมันปีนหัวออกน่ะกลับเข้าบ้านเอากลับเข้าบ้านเอากลับเข้าบ้าน กูนึกว่ามีหัวนึกว่ามีหัวไปขังหมามีหัวไปขังคนตัวนี้ จือจือ จำจำปีนออกแค่หยังเดี๋ยวรถกระส้นมึงตาย
A few moments later.
บักข้าวเหนียวบักข้าวเหนียวไปอีกแล้วยออกมายออกมายออกมาบักข้าวเหนียว มันออกกับแม่มันอยาก ข้าวเหนียว มันออกมาจากไหนอ่ะมันออกมาจากไหนอ่ะเผลอไม่ได้เลยเนี่ยมันเผลอเป็นไม่ได้เลยเดินกลับบ้านไหม ฮะ เดินกลับบ้านไหม เดิน เดินเลย เดินกลับบ้าน โทษฐานนี่มึงยางมึงออกมามึงยางกลับบ้านเอง ฟ้าตัวใหญ่โอ้ตัวใหญ่กว่าตังอีกเหรอ น่ะ ตัวใหญ่กว่าตังอีก เดินเดินดีๆเดินดีๆเดินดีๆ เดินดีๆอย่างงอแง เดินดีๆออกมาได้ก็ต้องย่างกลับได้ ผู้ใดพามัน ผู้ใดพามันเหตุว่าตัวอื่นน่ะออกมาได้เด้พี่น้อง มีมันน่ะออกได้อยู่ผู้เดียว ย่างดีๆย่างย่างกับเฮ็ดหนาโง่ เฮ็ดหนาโง่แน่ย่างออกมานี่ ทำไมไม่ดูน้อง ทำไมไม่ดูน้องปล่อยมันออกมาได้ยังไงเนี่ยฮะ ออกยังไงเนี่ย คือตอนแรกอ่ะ เราเห็นว่ามันปีนเก้าอี้ตรงนั้นออกเราก็เลยขยับเก้าอี้ออก ว่ามันดื้อสุดได้หลุดแล้วนี่ปีนแม่งหอดกำแพงเงี้ยหนีไปเที่ยว มันจะโพดโพเกินไปไหมฮะ มันจะปีนอะไรขนาดนั้นดูน้องดูน้อง อันนี้กันหนีออกสองรอบสามรอบ
จะหนีออกไปเด้อล่ะเด้อเดี๋ยวแม่ซอยไปได้แต่บัดนี้น่ะเดี๋ยวหมาใหญ่มันกัดเด้
ไม่ต้องมาทำหน้าโง่ๆเลยนะ
จำไว้เด้อบัดนี้อย่าหาปีนออกไปเด้อหมาใหญ่มันสิกัดบ้านอันตรายเดี๋ยวรถชนเด้อจำไว้เด้อต้องแม่นี่แม่บ่เคยออกไปแล้ว
กูตกใจอีสาก เออ อย่าท้ามันออกไม่ได้